เมื่อคืนฝนตกลุงแผนโต่งน้ำได้เต็มโอ่งเลยไปเบิ่งเด้อ เต็มโอ่งเลย มันมีอยู่สองโอ่งลุงแผนเอาไว้ เดี๋ยวมีสิมีอยู่โอ่งหน้า นี่ถังหนึ่งเห็นบ่พี่น้องเต็มเลยลุงแผนเอาอั่นสังกะสีใส่ไว้ ก็ตกบ่แรงดอกแต่ว่ามันหั้นมันมันสิเป็นทางรินอยู่นี่แหม นี่มันก็น้ำตกลงมานี่ ใส่สังกะสี ลงมาหาถัง เต็มเลย ได้ ได้หลายมื้ออยู่ ผักลุงแผนนี่แหละ <laughs> คิดว่าสิได้หลายมื้ออยู่ บ่ต่ำกว่าอาทิตย์หนึ่งแหละ เจอน้ำฝนเข้าไปผักก็งามเลยเห็นบ่สะระแหน่ก็เริ่มซัดแล้ว ลุงแผนปลูกใส่ ขวดพลาสติก มันก็สิให้มันย่อยลงมาจั่งซี้แหม ให้มันงาม มันย่อยลงมา อันนี้ นี่อันหนึ่ง เป็นสะระแหน่ เออ เห็นบ่ลุงแผนให้มัน ที่ให้มันดูดน้ำอยู่ข้างล่างขึ้นมา กินเองของมัน ลองเบิ่งมันสิกินได้บ่ <laughs> บักพริกก็เจอน้ำฝนเข้าไปก็งาม งามเลย เขียวอ่องต่องเลยเฮ็ดจั่งใด น้ำฝนนี่เป็นไอ้ สาร เอ่อ เขาเรียกอิหยังวะ สารไอ้ อืม คือจั่งปุ๋ยยูเรียนี่แหม เฮ็ด เฮ็ดให้พืชพันธุ์ มันไอ้ สดชื่น นี่ครับ เมื่อคืนนี่ฝนตก ก็เลยมารีวิวให้ผักให้พี่น้องเบิ่ง ยังงามเลย ดีใจหลาย อยู่รอดแน่นอน <laughs> โอ้ ดีใจแรงเมื่อคืนนี้ฝนตก เขียวเลยพี่น้องเจอน้ำฝนเข้าไป เห็นบ่ผักขาก็เขียวงามเลย บักหุ่งก็เขียวเลยว่าซั่นเถาะ โอ้ แฮ่งย้านมันบ่ตกอยู่ จ่มมาหลายมื้อแล้วบ่ตก <coughs> อันนี้บักพริกผมปลูกใหม่ เพื่อให้มันเป็นชุดเป็นชุดขึ้นมา ถ้าเกิดชุด ชุดนี้มันหมดอายุแล้ว ชุด ชุดนี้ก็สิขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาอีกแหม ปลูกเป็นชุดเป็นชุดไป คือจั่ง นี่แหละ ไอ้ ผักอีตู่คือกันล่ะ ลุงแผนก็ปลูกเป็นชุดเป็นชุด ก็ว่า ก็ว่าชุดนี้เบิด หมดอายุแล้ว ชุดที่สองก็สิตามมาจั่งซี้แหม ลุงแผนก็ปลูกไปนำเรื่อยเรื่อย เพราะว่ามัน มัน มันจั่งสิบ่ อั่น ให้เรามีกินตลอด เนี่ย อันนี้ก็ชุด ชุด อีกชุดหนึ่ง อันนี้ก็ชุดชุดนี้ก็เริ่มที่เบิด หมดอายุแล้วชุดนี้ อันนี้เป็นชุดรองรองจากชุดนี้ นี่เห็นบ่มันก็เริ่มงามขึ้นมาแล้วชุดนี้ อันอันนี้มันเป็นชุดก่อนหน้านี้ ปลูกขึ้นมาเรื่อยๆพี่น้องเป็นชุดเป็นชุดไป นี่ อันนี้ผมก็ปลูกมื้อนี้เป็นบักพริก เห็นบ่พี่น้อง ผมให้มันดูด น้ำจากข้างล่างขึ้นมา นี่ ลุงแผนดีใจแรงฝนตกเมื่อคืนก็เลยมารีวิวผักให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> เห็นบ่พี่น้อง ลุงแผนเฮ็ดอันนี้เป็นต้นต้นบักฟักคือ สิให้มันดูดน้ำจากข้างล่างขึ้นมา นี่ ลุงแผนเอาผ้าใส่ ให้มันดูดน้ำจากข้างล่างขึ้นมาให้มันดูดกินเอง ต้นผักอีตู่คือกันลุงแผนเพิ่งปลูก นี่ให้มันดูดน้ำข้างล่างจากขึ้นมา เดี๋ยวมันสิให้มันกินเองแหม บางเทื่อลุงแผนไปธุระลุงแผนบ่มีเวลามาหดก็เลยเฮ็ดในลักษณะแบบนี้ไว้ นี่อีกทางหนึ่ง อันนี้อันนี้ผ้าเห็นบ่ มันสิเป็นผ้า ผ้าลุงแผนเจาะผ้า เจาะหม้องตูดตะกร้านี่ให้ผ้าขึ้นไปหาหาดินทางเทิงนี่แหม แบบดินดินเป็นโต ดูดน้ำขึ้นไป ดูดดูดน้ำจากขวดนี่ขึ้นไปผ่านผ้าแล้วก็ให้พืชกินแหม นี่ ลุงแผนก็ว่าได้ผลในระดับหนึ่งอยู่ ไปก็สิเป็นประหยัดน้ำในในตัวแหม คิดว่าน่าสิได้ผลอยู่ เพราะว่าตามที่เฮ็ดมามันมันได้ผลแหม ก็ได้ผลดีอยู่พี่น้องที่ตามที่ลุงแผนเฮ็ดมา เพราะว่ามันก็ดูดดีอยู่ เจอฝนเข้าไปเขียวเลยเมื่อคืนนี่ เห็นบ่พี่น้อง ผักลุงแผน โอ้ดีใจ ฝนตกเมื่อคืนนี่ เขียวเลย ก็เลยออกมารีวิวให้พี่น้องเบิ่ง เห็นบ่ งามดอกงามเลยดอกดาวเรืองก็ได้ กำลังซัดขึ้นสีเหลืองอมตม หลายตะกร้าอยู่ ข้างในลุงแผนก็ปลูกเห็นบ่ ปลูกใส่ตะกร้า ต้น มะเขือพวงก็ก็กำลังเป็นเป็นดอกงามเลย เมื่อคืนเจอฝนเข้าไปก็เลยบ่เหี่ยว <laughs> เออ ฝนช่วยชีวิต ตกมื้อเดียวก็ก็ ก็ยังไคกว่าบ่ตกอันนี้มันบ่ตกมาสองเดือน สามเดือนแล้วบัดนี้โอ้ยเพิ่งตกเมื่อคืนนี่ก็บ่โดนดอกแต่ว่าหั้นตกน้อยน้อยนี่โดนโดน ไอ้ ตกบ่แรงดอกแต่ว่าหั้น หั้นโดนแหมพอรินๆนี่แต่ว่าก็พืชมันก็เราก็ได้ได้กินน้ำ เต็มที่ นี่แหละลุงแผนก็มารีวิวให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนี่แหละ ดีใจฝนตกเฮ็ดให้เบิ่งได้สามคลิปไปเลย <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ลุงแผนนะครับ สวัสดีครับ